ส่วนสภาพการเดินทางในด้านของบขส.กันบ้างนะคะก็พบว่าคนเดินทางเข้าไปใช้บริการที่บขส.กันแน่นขนาดทีเดียวค่ะขณะที่ทางด้านการขายตั๋วเข้าสู่กรุงเทพมหานครต้องหยุดขายเป็นระยะเนื่องจากรถเที่ยววิ่งไม่เพียงพอค่ะ บรรยากาศการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครของประชาชนชาวอีสานโดยที่สถานีขนส่งนครราชสีมาแห่งที่2หรือบขส.ใหม่ในช่วงตลอดทั้งวันมีประชาชนจำนวนมากค่ะหอบกระเป๋าสัมภาระเดินทางมารอซื้อตั๋วขึ้นรถโดยสารเพื่อที่จะเดินทางกลับไปทำงานที่กรุงเทพมหานครจนแน่นชานชาลา ซึ่งทางขนส่งจังหวัดนครราชสีมาได้สั่งเพิ่มเที่ยวรถโดยสารสายนครราชสีมากรุงเทพเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจาก200เที่ยวเป็น400เที่ยวต่อวันเพื่อที่จะเร่งระบายผู้โดยสาร แต่ว่าเนื่องจากสภาพปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนมิตรภาพทำให้ช่องจำหน่ายตั๋วรถโดยสารเข้ากรุงเทพมีการติดป้ายประกาศหยุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสารชั่วคราวเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าไม่มีรถโดยสารค่ะเพราะต้องรอรถที่วิ่งไปส่งผู้โดยสารที่กรุงเทพตีรถกลับมารับผู้โดยสารที่สถานีขนส่งนครราชสีมา แต่อย่างไรก็ตามนะคะทางขนส่งจังหวัดนครราชสีมายืนยันค่ะว่าสามารถระบายผู้โดยสารได้หมดโดยจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างที่สถานีขนส่งอย่างแน่นอนค่ะ